สวัสดีจ้า คุณลูกค้า มื้อนี้แม่ใหญ่ต้อยสิมารีวิวไมตี้ X ใหม่เนาะค่ะ เพราะว่าแม่ใหญ่ต้อยได้ไปใส่ แน่ มือเปิดประตูมาแล้วนะจ๊ะ เรียบร้อยสมบูรณ์แล้วจ้า เปิดเข้าเปิดออกได้นะคะ ไปจัดส่งมาแล้วจ้า จังแนวเปิดฝากระโปรงก็เรียบร้อยแล้ว ตอนแรกก็ใส่บ่ได้เนาะค่ะ ข้างนี้ก็มีมือเปิดแล้วเด้อ มีมือเปิด มีแนวหมุนแล้วจ้า นี่ บ่มีการได้เปลี่ยนใหม่อีกเลยตัวนี้ แข็งแรงทนทาน ตัวนี้ก็ใส่มาใหม่เลยจ้า ใส่มาใหม่เลย ข้างนั้นก็ใส่มาใหม่เลยจ้า ข้างนั้น สมบูรณ์พร้อมแล้วเด้อจ้าเด้อ ไมตี้ X เครื่อง 2500 รถทำมาหากินเข้าไร่เข้าสวนมาพร้อมคอกจ้า คอกเหล็กแป๊บ นี่ สีเดิมบางเด้อค่ะ ยางดีสี่เส้นเลยค่ะ ยางใหม่เด้อค่ะเด้อ ยางดีดี กากสากเลย เราเพิ่งเปลี่ยนมาจ้ะ เจ้าของเพิ่นเนาะค่ะ สมบูรณ์แล้ว ข้างในก็โอเคแล้วจ้า เบาะเบอะ เจะเกอะคอนโซล ครบจ้า เปิดเข้าเปิดออกได้แล้วจ้า คลิปแรกจะไม่มีนะคะ คลิปแรกจะ เพราะว่าคลิปแรกเพิ่งเอามาก็ลงขายเลย ยังไม่ได้เก็บรายละเอียด คลิปนี้เก็บรายละเอียดมาแล้ว นี่ ให้ดูห้องเครื่องสวยๆเลยจ้า เพื่อนๆ มาเด้อ ไผกำลังหารถเข้าไร่เข้าสวน พวงมาลัยพาเวอร์โรงงานเลยนะจ้า รถเดิมค่ะพี่น้อง พุ้นนะ รถเดิมเด้อ บ่เคยส้นหนักเด้อค่ะ รถคันนี้ เพราะว่าอะไรอะไรก็เหลือหมดนะคะ อะไรอะไรก็คงที่ ดูอย่างน็อตฝากระโปรง น็อตตะเข็บข้าง ไม่เคยแกะเลยจ้า สติ๊กกรอบสติ๊กเกอร์ ยังหมดค่ะพี่น้อง เครื่องก็ดีจ้า ก็มีนิดๆหน่อยๆนี่เนาะค่ะเนาะ ก็ซ่างมันเถาะ เฮาเอาไปใส่ในฮั้วในสวน เฮาบ่ได้เอาไปประกวดเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง ภาษี 66 เลยจ้า ภาษี 66 ขาดปีเนาะค่ะเนาะ ยังดอก ต่อ 2,000 กว่าบาทหนึ่งดอก เบิ่งรวมเนาะค่ะพี่น้องมาเบิ่งเด้อ อยู่บ้านหนองผาอ้อมเด้อจ้าอยู่หนองผาอ้อมอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์จ้า เบอร์โทรก็0985840212จ้าพี่น้อง นี่เปิดเข้าเปิดออกได้แล้วตอนเอามาใหม่ๆเปิดไม่ได้เลยค่ะ แม่ใหญ่ต้อยก็ซื้อมาใส่ให้ครบแล้วนะจ๊ะ พร้อมใช้งานเลยจ้ะเดิมๆรถเดิมๆจ้า เบิ่งหัวเก๋งจนงอกเนาะเดิมหลายพี่น้อง หัวเก๋งจนงอกเนาะค่ะ แม่พี่น้องตะเข็บ บ่เคยโป้บ่เคยหยังมาเลยเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งความเดิมผู้ใดมักรถเดิม ชึบ สีบ่มีห้อยโป้เลยเด้พี่น้องสีบ่มีห้อยโป้เลยจ้ะ บางๆเลยจ้า ยางดีสี่เส้น ไม่ต้องไปเปลี่ยน พร้อมใช้งานมากๆจ้า เด้อพี่น้องมาเด้อ โตโยต้าไมตี้เอ็กตัวแรกละค่ะ ปีประมาณ33 34นี่แหละค่ะปี รุ่นนี้แหละมันแข็งพี่น้อง แข็งโปกแข็งโปกเลยเด้อจ้ารุ่นนี้ทนทาน ทนท่ายาดค่ะพี่น้องสมก็ง่าย คันซี่นี่บ่ต้องเว้าถึงจ้ะ งามจ้ะอันนี้คือข้างล่างเนาะค่ะถ่ายให้เห็น ข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อมีนงมีแหนบเรียบร้อย จ้าเบิ่งองค์รวมของตัวรถเด้อ ให้เบิ่งคันซี่ พุ่นน่ะคันซี่งามตลอดเส้นเด้อจ้า คันซี่สวยตลอดเส้นนะคะ ไม่ต้องห่วงไมตี้เอ็กคันซี่สวย เครื่องดีคัสซีสวยจ้าเพื่อนเพื่อน คลิปนี้สิสตาร์ทให้ฟังพร้อมเลยจ้า ฟังเสียงเครื่องเด้อพี่น้องบัดทีนี้เด้อ ฟังเสียงเครื่อง มีต่อยไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาให้เรียบร้อยเด้อจ้า ซื้อรถน้ำมีต่อยบ่ต้องไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเพิ่มเด้อเปลี่ยนให้เรียบร้อย ติดตึมเลยเด้อจ้าบ่มีเอ็นแอดออดออดเลยจ้า ติดตึมติดตึมจ้าพี่น้อง เบิ่งจ้าเบิ่ง คลิปนี้ได้ฟังเสียงเครื่องนำจ้าบ่แยกคลิปนี้เป็นคลิปร่วมจ้า มาเด้อค่ะมาเด้อทะเบียนกาฬสินธุ์จ้า ทะเบียนสวย เสียงเพราะมากไม่มีเขกไม่มีวาล์วห่างไม่มีอะไรทั้งสิ้นจ้ะ เนี่ยก็เพิ่งจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมา เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาอาจจะยังไม่เปลี่ยนหรือยังไงแต่มาถึงแม่ใหญ่ต้อยเปลี่ยนให้ทุกคันจ้ะ รถจะได้พร้อมใช้งานนะคะเพื่อนๆ มาเด้อพี่น้องมาเด้อผู้ใดอยากได้รถใช้งาน พวงมาลัยพาเวอร์ เดิมๆไมตี้Xตอนเดียวพร้อมคอกจ้า ไมตี้Xตอนเดียวพร้อมคอกนะคะ น้ำก็วนดีจ้าพี่น้อง น้ำวนดีดี จ้า หม้อน้ำก็เป็น หม้อน้ำแบบ รุ่นอันนี้แม่จ้า รุ่นเป็นทองเหลืองไหมค่ะ หายากเลยเด้อจ้าหม้อน้ำทองเหลืองนี่บ่มีซื้อเลยเด้อจ้านี่ หม้อน้ำตัวนี้ทนทานขนาดเลยเด้อค่ะพี่น้อง บ่มีห่างห่างก็เชื่อมได้ค่ะพี่น้องเป็นทองเหลืองเนาะค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ผู้ใดกำลังมองหารถเข้าไร่เข้าสวน เอาไว้ใช้งานรับรองบ่ผิดหวังเด้อคันนี้พี่น้องเอ้ย มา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 ตอนนี้แม่ใหญ่ต้อย จาก69ลดให้เลย65จ้ามาเด้อพี่น้อง65จ้ามาจ้าเดี๋ยวโดนก็นี่สิขึ้นราคาได้อจ้า สนใจก็มาทดลองขับมาเบิ่งรถได้พี่น้องเอ้ย มาเห็นกับตาจังว่ากันไหมเนาะค่ะเนาะสมเด็จโชคอนันต์รถบ้าน ยินดีต้อนรับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ